แชมพูอะมิโน ทำอย่างไร ทำยากไหม แล้วก็มีคุณสมบัติที่ดีอย่างไร ทำไมครูสุถึงขายได้ทีเป็นร้อยๆขวด เดี๋ยวครูมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ ครูสุนะคะ สุพรรณวดีศิลารัตน์ ครูสอนทำสบู่อยู่ในกลุ่มปิด Facebook เรียนทำสบู่สไตล์สุพรรณวดี และครูยังมีเพจโรงงานผลิตสบู่รับทำแบรนด์สบู่ by ครูสุ และยังมี ไลน์ แอดครูสุนะคะ วันนี้ครูจะมาคุยเรื่องการทำแชมพู แชมพู amino acid ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าทำไมเราถึงเรียกว่าแชมพู amino acid amino acid ชื่อบอกอยู่แล้วว่าเป็นกรด เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ตัวนี้เราจะมีฤทธิ์เป็นกรด pH ถึงใกล้เคียงกับผิวหนังกับหนังศีรษะ เราไม่ต้องปรับ pH อะไรเลยเวลาทำนะคะ การทำก็จะง่ายมาก ถ้าใครซื้อหนังสือเล่มนี้ไปนะคะ เปิดหน้า หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบห้า เลยนะคะ ครูจะคุยถึงสูตร Advanced เลย จะเห็นว่าสูตรเราขึ้นต้นด้วย glutamic acid เพิ่มฟองด้วย เอส ซี เอส หรือผงฟองมะพร้าวแก่ ให้ความชุ่มชื้นด้วยกลีเซอรีน และมี propylene มีกันเสียด้วยเจลการ์ดอัลตร้าที่เป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็น้ำโรสแมรี่ โรสแมรี่อันนี้เราสกัดในน้ำนะคะ และเราใช้ part สองในการทำปฏิกิริยาให้เกิดเป็นสบู่หรือแชมพู ในที่นี้เราต้องการทำแชมพู เดี๋ยวต้องมีการปรุงกันนะคะ พอมันเกิดเป็นของเหลวเป็นสบู่แล้ว สูตรนี้นะคะ pH เขาจะใกล้เคียงผิวหนัง หนังศีรษะเราจะไม่ระคายเคือง ประมาณ สี่จุดห้า ถึง ห้าจุดห้า ค่ะ เมื่อเป็นสบู่และแชมพูแล้ว ต่อไปเราทำอย่างไร เราก็ต้องทำให้แชมพูนั้นหนืด เราก็ต้องใช้ตัว thickener ลงไป ในที่นี้ครูใช้เอลฟาคอสนะคะ คราวนี้ อ่ะ และถ้าเกิดว่าอยากจะให้ฟองที่ได้ของออกมาเนี่ย ถูกใจเรา เราก็เพิ่มสารลดแรงตึงผิวที่อ่อนโยนเข้าไป ครูก็จะใช้เพนตาแคร์ เพนตาแคร์เป็นตระกูลกลูโคไซด์ที่ทำความสะอาดได้ดี แต่ฟองก็ปกตินะคะ ไม่ได้เพิ่มฟองบุ้มบั้มบุ้มบั้ม แต่ว่าทำความสะอาดได้ดี แล้วก็ครูใช้ แม็ก เอ เอ แอล สามสิบสอง บูสต์ฟองขึ้นไป คราวนี้เราก็ได้ ตามต้องการเราแล้วนะคะว่าฟองเยอะ เพิ่มฟอง ปรับปรุงฟองให้ถูกใจเรา ครูยังใส่ตัวไดโซเดียมโคควิลกลูตาเมตไปอีกตัวหนึ่งเป็น co-surfactant เพื่อให้ฟองเขาละเอียดนุ่มฟู คราวนี้แชมพูเราต้องทำให้ผมลื่นสักนิดหนึ่ง เวลาเราสางเข้าไปนะคะ จะได้ไม่ติดมาก เราก็จะใช้ตัวประจุบวกใส่เข้าไป ครูจะใช้ประจุบวกคือพวกแคทแคทต่างๆ อ่ะ พอเป็นประจุบวกปั๊บ แล้วตัวไหนที่ทำให้ผมนุ่มลื่น ครูก็มีตัว พี จี สิบสอง ใส่เข้าไปอีก เพื่อให้ผมนุ่มลื่นนะคะ คราวนี้ เราจะบำรุงด้วยล่ะ นอกจากนุ่มลื่นบำรุงไม่ให้มันสาก ครูก็ยังมีตัวที่เกี่ยวกับผมคือไมโครคอนเข้าไปอีก ไปดูรายละเอียดในฟังก์ชันก็ได้นะคะ สาร active ที่เราอยากใส่ช่วย ครูก็จะใส่ amino complex สิบเจ็ด มันจะมีกรดอะมิโนสำคัญสำคัญอยู่ สิบเจ็ด ตัว ครูไม่สามารถอธิบายในนี้ได้หมด เข้าไปดูในสูตรนะคะอะมิโนบางตัวช่วยทำให้รากผมแข็งแรงอะมิโนบางตัวลดคัน อะมิโนบางตัวลดการเกิดสีผม สีหงอกอะค่ะ สีขาวอะค่ะ นะคะ แต่แชมพูตัวนี้ครูนะคะ นอกจากครูจะสกัดโรสแมรี่ในน้ำแล้วครูยังสกัดใน พี จี แล้วก็นำมาใช้ เมื่อเราปรุงได้ตามความต้องการแล้ว เราก็ใส่น้ำหอม อย่าลืมว่าน้ำหอมเรานะคะ ต้องละลายด้วยทวีน ยี่สิบ ไม่งั้นน้ำหอมเราจะไม่ลงไปอยู่ในเนื้อแชมพู มันจะไปลอยอยู่ชั้นบน เพราะฉะนั้นเวลาเราทำสบู่เหลวหรือแชมพู น้ำหอมเราต้องมีการละลายนะคะ ในหนังสือครูเขียนวิธีการให้หมดละ ละเอียดมากเลย ไม่ยากนะคะ แชมพูที่มีฤทธิ์เป็นกรดนี้จะอ่อนโยนต่อผิวหนัง เราอาศัยคุณสมบัติของสาร active ต่างๆช่วย ถ้าไม่อยากลองผิดลองถูกนะคะ หรือสงสัยลองทักทายเข้ามาที่เพจโรงงานผลิตสบู่ รับทำแบรนด์สบู่ by Krusu หรือ ไลน์ แอด Krusu หรือทักถามเข้าไปในกลุ่มเรียนทำสบู่สไตล์สุพรรณวดี ครูจะมีทีมงานคอยตอบคำถามและอำนวยความสะดวกให้ ทำแล้วเป็นอย่างไรกันบ้าง มาเล่าสู่กันฟังนะคะ พบกันใหม่ episode หน้า สวัสดีค่ะ